ทำบุญใส่บาตร กระทั่งให้อาหารสัตว์ให้อาหารหมาขี้เลื้อนข้างถนนอะไรเนี้ยมันบุญทั้งนั้นแหละ แต่บุญมันก็มี ขั้นมีตอนมีระดับของมันนะ บุญไปหล่อพระมีไหมก็มี แต่หลวงพ่อทำบุญอย่างนั้นหลวงพ่อจืด นะมันจะจืด ต้องภาวนานะบุญจากการภาวนานะเป็นบุญใหญ่ที่สุดเลยนะมันทำให้จิตใจคึกคักกระปรี้กระเปร่าได้ บุญที่ทำกันนะมันเป็นบุญเล็กๆน้อยๆบางทีก็โฆษณาซะใหญ่เลย ทอดกฐินเนี่ยบุญใหญ่ที่มหาศาลจะได้เจอพระศรีอานในตอนไหน คงไม่ได้เจอหรอก ไม่ได้เจอไม่มี <laughs> บุญบารมีอะไรนักหนาแล้ว ทอดกฐินมันก็แค่สังฆทาน เป็นกาลทาน ดีไหมดี หล่อพระพุทธรูปดีไหมดีนะ แต่จำไว้อย่างหนึ่ง บุญใดประกอบด้วยสติบุญใดประกอบด้วยปัญญาอันนั้นถึงจะเป็นบุญใหญ่ บุญใดไม่ประกอบด้วยสติไม่ประกอบด้วยปัญญาเป็นบุญเล็กน้อยถามว่าดีไหมดี อย่างคนสองคนนะทำบุญอย่างเดียวกันนะสองคนนี้ได้บุญไม่เท่ากัน มันมีหลายเงื่อนไขนะ อย่างเราเห็นหมาขี้เลื้อนอยู่ข้างถนนนะมันผอมโซเลยมีลูกเล็กๆอีกนะ สงสารนะให้อาหารมัน คนหนึ่งให้อาหารด้วยความรู้สึกสงสาร เมตตา อีกคนหนึ่งให้อาหารนะแล้วก็อธิษฐาน เกิดชาติไหนก็ขออย่าให้เราอดอยากอย่างนี้เลยนะ ขออย่ามาเกิดเป็นหมาอดอยากอย่างนี้เลยนะ เห็นไหมมีคำว่าขอเกิดขึ้นแล้ว อันนั้นลูกศิษย์ชูชกนะ อย่าก็ขออย่าก็ขอขออย่างนั้นขออย่างนี้บางคนทำบุญนิดเดียวขอตั้งชั่วโมงหนึ่งนะจะได้อะไรมันได้โลภ นะได้ความโลภ เพราะฉะนั้นบุญใดประกอบด้วยสติประกอบด้วยปัญญาเป็นบุญใหญ่ อย่างเราสงเคราะห์พระให้อาหารพระหรือให้อาหารสัตว์เลี้ยง ให้อาหารสัตว์ไม่มีเจ้าของอะไรนะ หวังว่าเขาจะพ้นจากความทุกข์หวังว่าเขาจะมีความสุขนะ ใจมันเป็นกุศลนะ เราสังเกตไหมอยากให้เขาดีอยากให้เขามีความสุขไม่ได้อยากให้เรามีความสุขนะ ไม่ได้เอาเข้าตัว เพราะฉะนั้นบุญจริงๆนะมันจะได้เป็นบุญใหญ่เป็นกุศลขึ้นมาได้อะ มันต้องเอาออกไม่ใช่เอาเข้า นะถ้าทำแล้วเพื่อเอาเข้าเนี่ยมันเล็กน้อยมีไหมมีบุญไหมมีแต่มีนิดเดียว นะเพราะไม่ประกอบด้วยสติปัญญาไม่เป็นไปเพื่อลดละกิเลส แต่เป็นไปเพื่อพอกพูนกิเลส ก็จะได้เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารแต่ว่ามีความสุขความสบายก็ได้อย่างนั้น ที่จะพ้นจากวัฏฏะนั้นเป็นไปไม่ได้ นะ จะพ้นจากวัฏฏะได้ก็ต้องอาศัยสติอาศัยปัญญานี่แหละเป็นเครื่องมือ